กาลาตาซารายอาจปล่อยตัวฮาคิมซีเยกกลับมาที่เชลซี เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปฟังกันเลย โดยมีรายงานจากสื่อ NTV Sport นะครับ สื่อในประเทศตุรกีรายงานว่ากาลาตาซารายอาจยกเลิกการยืมตัวของบังคิมฮาคิมซีเยกมาจากเชลซีในเดือนมกราคมนี้ เนื่องจากว่าซีเยกไม่สามารถสร้างผลงานได้ตามที่กาลาตาซารายคาดหวังเอาไว้ และฟอร์มการเล่นก็ไม่มีประสิทธิภาพมากพอภายใต้สีเสื้อของกาลาตาซารายซีเยกได้ย้ายจากเชลซีมาร่วมทีมกาลาตาซารายแบบยืมตัวแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนว่ากาลาตาซารายจะไม่ประทับใจกับซีเยกมากสักเท่าไหร่ ซึ่งณตอนนี้ซีเยกได้ไปเข้าแคมป์ทีมชาติโมร็อกโก เพื่อลงแข่งขันรายการ African Cup of Nations ที่กำลังจะมาถึง ทำให้มีโอกาสที่กาลาตาซารายจะปล่อยตัวฮาคิมซีเยกคืนกลับมาที่เชลซีในเดือนมกราคมนี้ได้เช่นกัน และก็มีข่าวลือนะครับว่าเชลซีให้ความสนใจชองแคลร์โตดิโบกองหลังของนิสในวัย 24 ปี คาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ราวๆ 50 ล้านปอนด์ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าเชลซีจะให้ความสนใจโตดิโบจริง ๆ หรือเปล่า นี่ก็เป็นข่าวตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมที่น่าสนใจของเชลซีในวันนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลย และถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย